ลูฟี่ ลูฟี่อยู่ไหน เธอใช่ลูฟี่หรือเปล่า
โอ๊ยตามหาฉันทำไมล่ะ นี่ไงฉันมาแล้ว
<laughs> ลูกค้าขา ลูฟี่นี่เขามาแรงมากเลยนะคะ ลูกค้ามา modify เปลี่ยนกับซอเยอะมาก จากเชือกไหมญี่ปุ่นธรรมดานะคะ เปลี่ยนเป็นลูฟี่ O-ring cord หรือเชือกยางเนี่ยแหละค่ะ ยืดหยุ่นดีเวอร์เหมาะมากกับอากาศหน้าร้อน ทนฝน หน้าฝนช่วงนี้ยิ่งทนเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ทนทุกสภาพเหงื่อสภาพน้ำที่สำคัญนะคะ ยางยืดแบบนี้นะคะ ใส่แล้วสปริงตัวดีเวอร์ modify จากเชือกไหมญี่ปุ่นธรรมดานะคะ มาเป็น O-ring cord ที่หน้าร้าน รอรับกลับได้เลยด้วย เอาเลือกเส้นไหนที่หน้าร้านชอบน้ำหนักเท่าไหร่ เปลี่ยนเป็นเชือกลูฟี่อัปเกรดได้ ที่สำคัญซอต่อหมุดให้ลูกค้าด้วย นี่เผื่อเวลาให้ช่างนิดนึงนะ เพราะลูฟี่ถ้าหลายป้องก็ใช้เวลาอยู่ จะว่าไปเดี๋ยวไปดูกันว่าลูฟี่เส้นนี้นะคะ ที่พี่เขาเลือกประกอบเนี่ย ใส่พระไปทั้งหมดกี่องค์ องค์แรกเลยแล้วกันนะคะ เป็นพระพุทธชินราชใบเสมาค่ะ แจมแจมองค์กลางเลยนะคะ วางไว้ตรงกลางสำหรับสร้อยคอเส้นนี้เป็นหัวมังกรด้วย และที่กำลังฮิตฮอตชอบมาเช็คเปอร์เซ็นต์ทองที่ร้านของซอคือหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพค่ะ ตอนนี้หน้าร้านนะคะ ลูกค้ามาเช็คเปอร์เซ็นต์ทององค์นี้เยอะมาก องค์ต่อไปค่ะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานขนาบข้างกันมาเลยนะคะสำหรับ layer ในชั้นที่1ใส่กรอบทองในสไตล์แบบยกซุ้มสวยๆแน่นๆ ลูกค้าสังเกตนะคะ ลูฟี่มีความมันเงาขัดเช็ดถูง่าย ต่อด้วยพระปิดตาองค์นี้ค่ะ สำหรับใครที่เลี่ยมมาแล้วนะคะ ก็มาเปลี่ยนอัปเกรดให้ซ้อประกอบให้ได้ ส่วนใครที่ยังไม่เลี่ยมมาสั่งเลี่ยมกันได้นะคะ ช่วงนี้มีโปรลด 1,000 บาทสำหรับกรอบ 90 ทุกใบด้วย องค์ต่อไปนะคะ เอาพระอะไรเนี่ยน้องไม่บอกซอเลยต้องขออภัยกันเดี๋ยวเราตัดไปที่ด้านหลังเลยละกันนะคะ คือพี่เขาอยากจะเพิ่มพระอีกสักองค์หนึ่งด้านหลัง แต่บางทีก็อาจจะไม่อยากใส่บางทีก็อาจจะอยากใส่นะคะเอาใส่กิ๊บล็อกไปเลยละกันค่ะ เป็นสิงห์หลวงพ่อหอมค่ะ option ของกิ๊บล็อกเนี่ยนะคะ ก็มีให้เลือกตั้งแต่ไซส์1มิลนะคะ ไปจนถึงไซส์17มิลเลยค่ะ มันดีตรงที่ว่าเวลาพระเขาทิ้งตัวเนี่ยสวยมาก ที่สำคัญใส่ได้ถอดได้ด้วย เอาเสร็จทั้งเส้นแล้วดูดีไหมคะลูกค้าหน้าห้าหลังอีกหนึ่งแจ่มๆเลยลูฟี่